คุณคะ เอ้า นี่มันกระเป๋าฉันนี่ เป็นขโมยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
จะไม่ใช่ได้ยังไงเนี่ย หลักฐานอยู่ในมือเนี่ย
มันจะไม่ใช่ได้ยังไงดูแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วสิเนี่ยมันขโมยชัดๆเลยเนี่ย
ใช่
ก็คนนี้ไงเอาไปอ่ะ
เฮ้ย แกจะมาโทษฉันได้ไง หลักฐานอยู่ในมือแก
ใช่หลักฐานอยู่ในมือแกแกจะโทษเขาได้ยังไง
ใช่
แกนั่นแหละที่โจร
เอามานี่
เอามา
เฮ้ยมันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว
เดี๋ยวผมไปตามให้ครับ เดี๋ยวผมไปตามให้ครับ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ
เป็นไงคะเจอไหมคะ
ไม่เจอครับคุณผู้หญิง
เอาเหรอแล้วทำไงดีอะเหรอ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมรับแจ้งความ
ได้ ไปเลยค่ะ ไปค่ะ นี่มันที่นี่ที่ไหนอะไหนแกบอกว่าแกจะพาฉันไปแจ้งตำรวจไง
จะไปไหน
หยุดนะ
ดีเลย มาพร้อมกันก็ดีแล้ว
แกพวกเดียวกันใช่ไหม
ไม่ใช่
มาก็ดีแล้ว เห็นผู้หญิงตัวแค่เนี้ยยิ่งจะมาช่วยเขาเหรอ
นั่งลง นั่งลง
เฮ้ย
นั่งลง ยกมือขึ้น
อะไรอะ
นั่งลง ยกมือขึ้น ทิ้งกระเป๋าลง
แกนี่คนเรานี่มันดูภายนอกไม่ได้จริงๆเลยนะ
ไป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 
ป้าหนูผิดไปแล้วหนูดูแค่คนแค่ภายนอกเองอะป้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปลอดภัยแล้วลูก